แขกของเราในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามากความสามารถมากๆ ผมกำลังพูดถึงคุณเคน นครินทร์นะของ The Standard นั่นเองนะครับ
ผมไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน เป็น Twitter อันดับหนึ่งของโลกอะ วันนั้นเป็นวันแรกๆที่ผมรู้สึกแล้วว่าสื่อกำลังจะเปลี่ยน
อืม
อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของ
อืม
The Standard ในวันนั้นนะครับ ไอ้คำว่าทัวร์ลงเนี่ยผมมาก่อนการนะ ผมโดนถล่มเละเลยครับ ผมเชื่อว่าสื่อสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้ เปลี่ยนความคิดคนได้ เพราะผมก็เคยถูกเปลี่ยนความคิดมาจากนิตยสาร A Day ไงครับ ผมเคยไลฟ์อยู่ครั้งหนึ่ง มีคนดูไลฟ์ไลฟ์นั้นอยู่ เก้า คน เรามีรายได้เข้าบริษัทเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น บาท ปีแรกติดลบนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับ The Exclusive Talk นะครับ ถ้าใครได้เคยดู The Exclusive Talk มาบ้าง จะทราบว่าเราเลือกแต่ที่สุดเท่านั้นมาสัมภาษณ์และพูดคุยกันนะครับ เพื่อจะศึกษาเขาว่าคนคนนี้เขาคิดยังไง เขาทำยังไง เขาถึงประสบความสำเร็จนะครับ ยอดขายก็เป็นหลักร้อยล้านบาทต่อปีนะ จากเด็กที่เรียนเภสัชแล้วก็ทำงานด้านยามา ถ้าพร้อมแล้วเราไปพูดคุยกับคุณเคน นครินทร์กันครับ สวัสดีครับเคนครับ
สวัสดีครับพี่พอครับ
โอเคนี่ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยที่สละเวลา เพราะพี่รู้ว่าเคนยุ่งมากๆ ทำหลายอย่างมาก ต้องดูแล The Standard นะ Podcast ก็มี พี่เห็นเคนทุกที่ไปหมดเลยครับ Facebook ก็เห็น YouTube ก็เห็น เลยอยากจะถามคำถามแรกก่อนเลยครับเคนว่า
ครับ
เราถือว่าอาชีพเราเนี่ยคืออะไรครับ เพราะเรา podcast เราก็ทำ YouTube เราก็มีช่องเราก็มี ตกลงเราถือว่าเราเป็นอาชีพอะไรกันแน่ครับเนี่ย
ครับ เป็นคำถามที่ผมก็ไม่เคยถามตัวเอง ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ผมว่าหลักๆมีสองอย่าง สองมุมครับ
ครับ
มุมแรกเนี่ยผมคิดว่าผมเป็น เป็นนักเล่าเรื่อง ผมก็จะเล่าเรื่องผ่าน
อืม
podcast เล่าเรื่องผ่านคลิป เล่าเรื่องผ่านการเขียนนะครับ หรือว่าเป็นวิธีการเล่าเรื่องแบบเป็น
อืม
อีเวนต์ ไลฟ์ แบบ แบบแพลตฟอร์มแบบนี้ผมก็เคยทำ ฉะนั้นผมมองว่าอะไรก็ตามที่เป็นคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์นะฮะ
อืม
ผมก็ยินดีที่จะเป็นนักเล่าเรื่องให้
อืม
หรือบางทีก็เป็นนักที่ไปค้นคว้าหาเรื่องเองด้วย หรือว่าไปช่วยสัมภาษณ์ อันนี้คือบทบาทที่หนึ่ง บทบาทนี้คนจะเห็นเยอะนะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วคนไม่ค่อยเห็นอีกบทบาทหนึ่ง จริงๆบทบาทที่สำคัญกว่าที่ผมทำอยู่อะ คือการเป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้นำในองค์กร
อืม
ของ The Standard นะครับ เรามีทีมงานเรากว่าร้อยกว่าคนเนี่ยนะครับ ที่ผมจะต้องเป็นคนที่พาเขาไปในทิศทางต่างๆนะครับจะต้องวางกลยุทธ์
อืม
วางวิสัยทัศน์ วางบัดเจ็ตนะครับ
อืม
แล้วก็บริหารคน ตำแหน่งของผมโดยที่ทำอยู่ตอนนี้คือกรรมการผู้จัดการหรือ เอ็ม ดี ก็ต้องดูแลทุกอย่าง ฉะนั้นหลักๆก็จะ
อืม
จะมีสองหมวกตรงนี้ครับ
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยครับงั้นงั้นถามว่าถือว่าเราเป็นนักข่าวด้วยไหมครับอย่างนี้
จริงๆจะถือว่าเป็นนักข่าวด้วยก็ได้ครับ ผมก็มีบัตรนักข่าว ผมก็ลงพื้นที่ข่าวเองด้วย หรือว่าบางครั้งไปทำข่าวต่างประเทศ
ครับ
ก็จะต้องมี
อืม
credential อะไรต่างๆนะครับ
พี่อยากจะย้อนไปตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยครับตั้งแต่ถึงขอวัยเด็กเลยแล้วกันเนาะ เคนเกิดมาในครอบครัวแบบไหนครับ
เป็นครอบครัวที่เหมือนครอบครัวคนจีนปกติเลยครับ ก็คือเป็นกงสีนะครับ ที่บ้านก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเคมีภัณฑ์ คุณพ่อผมเนี่ยมีพี่น้องประมาณ ห้าถึงหก คน ก็ครอบครัวค่อนข้างใหญ่ เราก็จะอยู่รวมกันแบบนั้นเลยครับ
อืม
ผมก็เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้รวยมาก แล้วก็ไม่ถึงขั้นว่า โอ้โฮ เป็นฐานรากมาก ก็อยู่กลาง ๆ ชีวิตผมว่าก็ถูกคาดหวังจากสังคมแบบ แบบสังคมจีนเลยครับ ทั่ว ๆ ไปเลย อยากให้เราเรียนสูง ๆ นะ อยากให้เรา อ่า ทำงานที่อยู่ในสายที่เขาคิดว่ามันมั่นคงนะ เขาก็จะมีความ
อืม
อ่า ผมอาจจะไม่เรียกว่าเป็นความกดดัน แต่ว่าเป็นความคาดหวังจากฝั่งคุณพ่อคุณแม่มาระดับหนึ่ง
อืม
อยากจะเข้าโรงเรียนที่ดี ๆ ก็ไปสอบโรงเรียนเตรียมอุดม แล้วบังเอิญผมก็โชคดีนะ ผมก็สอบติด อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นตามเส้นทางชีวิตแบบทั่วไปมากเลยครับ
อืม โอ้ติดเตรียมไม่น่าจะโชคนะพี่ว่าน่าจะต้องตั้งใจนะโอเค
ครับ
เราเรียนเราเรียนมัธยมที่เตรียมใช่ไหมครับ เอนทรานซ์ไปเรียนต่อตรีที่ไหนครับ
ที่เภสัชครับ เป็นคณะเภสัช มศว องครักษ์ ถือว่าจริง ๆ อย่างที่ผมบอกเลยครับ ผมเป็นคนที่ทำตามทุกอย่างตามสังคมมาก ๆ เลยนะครับ
อืม
คือ คือผมเคยพูดกับตัวเองว่าผมอะเกิดใหม่อะ สองถึงสาม ครั้ง เกิดครั้งแรกก็คือเกิดมาจากท้องคุณแม่
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใช้ชีวิตไปโดยที่ผมรู้สึกว่าผมไม่รู้เลยผมคือใคร ผมต้องการอะไรในชีวิต ตอนที่ผมจะเข้ามหาวิทยาลัยก็เป็นแบบนั้นครับ คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าก็เรียนเกี่ยวกับด้านยาสิ ผมก็โอเค ก็เรียนตามนั้นก็เรียนไป ซึ่งก็ไม่ได้ว่าชอบนะครับ
เออ
แล้วเราไม่รู้ด้วยเภสัชทำอะไร เรารู้แค่ว่าเป็นร้านขายยา เราก็ทำอะไรตามที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้ทำนั่นแหละ
ทำตอนเรียนแล้วกันตอนนั้นเนื่องจากว่าเราเองก็ไม่ได้เกลียดแต่ก็ไม่ได้ชอบตอนเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ มันกลายเป็นว่าเรา เราดันไปเจอสิ่งที่เราชอบระหว่างที่เราเรียนครับพี่พอ
อืม
ซึ่งก็คือหนังสือครับ บังเอิญเนี่ยผมไปเจอนิตยสารเล่มหนึ่ง
อืม
เป็นนิตยสารที่แบบเปลี่ยนชีวิตผมมาก คือนิตยสาร อะเดย์ ผมไปเจอตอน
อืม
ม.ปลายนะครับผมบังเอิญไปเจอตอนที่กำลังจะเดินทางไปกับเพื่อน
อืม
ๆ ท่องเที่ยวกัน หยิบมาอ่านแล้วเราก็ประทับใจมาก เรารู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่แปลกมากกับหนังสือที่เขาเล่าเรื่องใหม่
ครับ
ๆ เขาเล่าเรื่องบุคคลที่คิดต่าง เขาเล่าเรื่อง
อืม
เอ่อ ความคิดสร้างสรรค์ที่ผมไม่เคยได้รู้มาก่อน คือมันเป็นหนังสือที่เปิดโลกวัยรุ่นคนหนึ่งมากเลย จุดเปลี่ยนมันอยู่ตอนที่ผมเรียนปี สาม ตอนนั้นผมก็เป็นทุกข์แล้วระดับหนึ่ง แล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ผม ผมมีความฝันน่ะอย่างหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่าความฝันนี้ผมชอบมันจริงหรือเปล่า
อืม
ก็คือการเขียนหนังสือ เราก็รู้สึกว่า เออ เราอยากเป็นนักเขียนน่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเราเป็นได้จริงหรือเปล่า ผมก็เลยไปลองสมัครฝึกงานดูครับ ซึ่งนิตยสาร อะเดย์ นี่แหละ เขาเปิดรับสมัครงาน
อืม
สำหรับเด็กฝึกงาน สิบห้า คนที่ไม่มีประสบการณ์ใด ๆ แต่ให้ทำนิตยสาร
อืม
หนึ่ง เล่มในเวลา สาม เดือน ขายจริงด้วยนะครับ สามเดือนนั้นครับพี่พอ
อืม
มันเป็น สาม เดือนที่ผมเหมือนเกิดใหม่ เหมือนผมได้เรียนมหาวิทยาลัยใน สาม เดือนนั้น แล้วผมเรียนจบเลย ก็คือผมได้ลองทำงานนิตยสารจริง ๆ ไปนั่งอยู่ในกองบรรณาธิการ ไปสัมภาษณ์กับพี่
อืม
ๆ ได้ฝึกเขียน ฝึกโยนไอเดีย ฝึกประชุม แล้วผมก็รู้เลยว่าผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ผมตกหลุมรักมันเข้าอย่างจัง แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ต้องเรียนในภารกิจเภสัชให้จบ
อ๋อ ตอนนั้นยังไม่จบเหรอครับ?
ครับ ยังเลยครับ ยังเหลืออีก สองสาม ปีเลยครับ
อ๋อ โอเค
ใช่ครับ พูดง่าย ๆ ว่าต้อง
อืม
ต้อง เอ่อ ทำ สอง อย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่ง เอ่อ เป็นทุกข์มาก ผมจำได้ว่าผมเป็นทุกข์ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล ต้อง <tsk> เหมือนกับว่ารู้สึกว่าตัวเองกึ่ง ๆ เหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้าอะ คือเราทำอะไรเรารู้สึกเราไม่มีความสุข เราดาวน์ตลอดเวลา เราร้องไห้ง่ายมากในตอนนั้น อันนี้ผมไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเหมือนกันนะครับ
เหรอ?โอ้
ใช่ครับ เพราะว่าเรา เรารู้สึกว่าเรามาทำอะไรที่นี่อะครับ เราเห็นบรรยากาศเพื่อน ๆ เรียนหนังสือ เห็นอาจารย์ เราไม่อินเลย เรารู้สึกว่าเราอยู่ผิดที่ผิดทาง มันเหมือนปลาที่อยู่ผิดน้ำอะครับ แล้วพอตอนดึกเนี่ยผมก็จะแอบอ่านหนังสือที่ผมอยากจะอ่าน
อืม
ไม่ได้อ่านหนังสือเรียน อ่านนิยาย อ่านพวกบทความวรรณกรรมที่เราชอบ มันก็เลยเป็นทางสองแพร่งจริง
อืม
ๆ ครับพี่พอ ทำให้ผมเนี่ยคือกึ่งจะเป็น Bipolar คือเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขพอจะสอบทีเนี่ยผมจะเครียดมาก
อืม
แต่พอที่เราไม่ต้องเรียนหนังสือ
อืม
แล้วผมจะออกไปโลดแล่น ผมจะไปฟังงานเสวนา ผมก็พยายามเข้าไปใกล้
อืม
ตอนนั้นก็รับ Freelance ทำให้นิตยสาร a day บ้างอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผมมาก
อืม
ๆ เพราะว่าเรา เราไม่รู้ว่าทางไหนที่เป็นทางที่ดี ทางหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คาดหวังให้เราเรียนจบมาแล้วมีงานทำที่มั่นคง
อืม
อีกทางหนึ่งเป็นทางที่ผมอยากทำ อยากออกไปผจญภัย เพราะฉะนั้นผมก็ต้องประคองทั้งความจริงแล้วก็ความฝัน
อืม อืม
ไปตอนนั้นประมาณ สองสาม ปี ซึ่งเป็นเวลาที่ผมบอกได้เลยว่ายากลำบาก เหมือนกับจะต้องแบกรับภาระ สอง อย่าง ทั้งความจริงจากที่บ้าน ทั้งภาระ
อืม
จาก อ่า ในเรื่องของการเรียน ใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันความฝันเราก็มี
ครับ
เราก็อยากทำความฝันของเราให้ดีเหมือนกัน เป็นช่วงที่ยากครับพี่พอ เป็นช่วงที่ยากมากครับ
สุดท้ายเป็นไง เรียนจบไหมครับ? เออ แล้วจบแล้วทำไงต่อ?
<chuckles> จบครับ ก็ เอ่อ จบแบบเฉียดฉิวมาก
อืม
พอจบปุ๊บก็ปรากฏว่ายังไม่กล้าอยู่ดีครับ ก็ยัง
อืม
คิดว่าตัวเองยังไม่พร้อม สุดท้ายความกลัวที่สุดมันคือความกลัวที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเอง ผมก็ไปทำเภสัชกรอยู่ดี ผมไปเป็นเซลส์ขายยา
ครับ
เราก็ไปทำเพราะว่าเรารู้สึกว่า เออ เราเรียนมาแล้วเราลองทำดู แล้วก็พูดตามตรงผลตอบแทนมันหอมหวานมาก มันดีมากสำหรับเด็กจบใหม่
อืม
มันมากกว่าเด็กจบใหม่ปกติเนี่ย ผมว่าถ้าทำพีกๆเนี่ย สี่ห้า เท่า คือเงินเดือนหลักแสนได้เลย
อืม
เมื่อเป็นประมาณ
ครับ
สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันถือว่าเยอะมากนะฮะ ทำอยู่ประมาณ หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน ก็สนุกนะครับ สนุกในแง่ของตัวเงินที่ได้ สนุกในแง่ของเพื่อนๆ
อืม ๆ
แต่ว่าเหมือนเดิมครับ มันเป็นทางสองแพร่ง ผมไม่มีความสุขเลย
อืม
ก็ผ่านไปประมาณ หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน ก็เลยตัดสินใจที่จะลาออก สิ่งที่ผมบอกกับตัวเองก็คือว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเนี่ย
อืม
ผมอาจจะทำมันหรือเปล่า ผมก็ได้คำตอบว่า เออ ผมไม่ได้อยากขับรถออกไป แล้วก็ไปขายยาให้กับคุณหมอ ผม ผมไม่ได้อยากทำ
อืม
แล้วผมอยากทำอะไร
อืม
คำตอบที่ได้เชื่อไหมครับ มัน มันชัดมากเลยอะ มันคือผมอยากเขียนหนังสือ มันเป็นเป็นความฝันที่มันแรงกล้ากับ
อืม
กับเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาก
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจขับรถออกไปเลย ไปออฟฟิศแล้วก็ลาออกเลย ในวันนั้นเลยครับ
ตอนลาออกมีงานใหม่สำรองไว้หรือยังครับ?
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่ได้มี backup plan ว่าแบบ อ๋อ ที่ใหม่รับแล้วนะ เลยมากล้าลาออกที่นี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
เป็นความบ้าระดับหนึ่ง แต่ว่าเอาจริงๆ อ่า ต้องบอกว่าผมเป็นคนวางแผนระดับหนึ่งครับ
เออ
สอง ก็คือตอนที่ผมทำงานได้เงินเป็นแสนเนี่ย เยอะๆมากๆเนี่ย ผมก็พยายามเจียดเงินบางส่วนเนี่ยมาเก็บเอาไว้ เยอะจนถึงขั้นว่าผมมั่นใจว่าถ้าผมออกอะ
อืม
ผมจะอยู่ได้ชิลๆประมาณปีหนึ่ง ผมบอกกับตัวเองว่ามีเวลาสักปีหนึ่ง ขอไปผจญภัยสักหน่อย อย่างน้อยๆเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราใช่หรือไม่ใช่ ถ้าเราไปทำแล้วมันไม่ใช่
อืม
ก็ไม่เสียหายก็กลับมาทำสิ่งเดิมได้
อืม อืม หลังจากนั้นไปไหนต่อ เราไปสมัครงานหรือยังไงครับ?
ครับ ครับ หลังจากนั้นก็ไปใน
อืม
เซอร์เคิล ที่ผมคิดว่ามันใกล้กับผม ก็คือผมไปสมัครเรียนต่อ ตอนนั้นก็เหมือนกับจะเรียนด้าน
อืม
ด้านการเขียนนะครับ ตอนที่ไปเรียนคอร์สคอร์สหนึ่ง ก็บังเอิญเจอ ไปเจอพี่ท่านหนึ่ง เขาก็บอกว่า เอ้ย ทำอะไรอยู่ ไม่ได้เป็นเภสัชแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็บอกว่า
อืม
เออ ออกมาแล้ว เพราะว่าผมไม่ชอบมัน ผมอยากทำงานด้านนี้ ปรากฏว่าพี่คนนั้นเขาก็เลยไปเล่าให้กับบก. อเด ในยุคนั้นฟังก็คือพี่ก้องทรงกลดบางยี่ขัน เขาก็เลยมาถามผมว่าสนใจไหม โอ้โห พี่พอไม่ต้องเดาเลยเพราะว่าผมตอบอะไรคือผมรองานนี้มาทั้งชีวิตนะครับ
อืม
กี่ กี่ปีที่ผมอยากทำงานด้านนี้ครับ
อืม
ก็
อืม
ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยเรื่องเรียนต่อเรื่องอะไรก็เลยล้มพับไปหมดเลย
โอเค ตอนนี้เราได้มาทำงานที่เรารัก เราทำงานด้านไหนเกี่ยวกับอะไรครับ?
แรกๆก็เขียนทั่วไปมากเลยครับ ส่วนใหญ่ผมจะรับหน้าที่การสัมภาษณ์คน สัมภาษณ์คนที่มีแนวคิดน่าสนใจ สัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วก็ได้ฝึกทำการเขียนทุกรูปแบบครับ สัม- บทสัมภาษณ์ สกู๊ป บทความ ฝึกอะไรทุกอย่างเลย และขณะเดียวกันบางครั้งก็ได้ลงสนามจริงด้วย ตอนนั้นก็เริ่มแบบนั้นเลยครับ
อืม
เป็นเบสิกมากๆ ไม่ได้มีความถนัดส่วนตัวว่า โอ๊ย ฉันต้อง ต้องทำด้านธุรกิจนะ ฉันต้องทำด้านนี้นะ ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นใดๆ ก็แค่ทำงานในสิ่งที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้าสั่งอะไรก็ทำ แค่นั้นเองครับ
โอเค อยู่กับ a day เนาะ อยู่กับนิตยสารที่เราชอบด้วย
ใช่ครับ
เป็น idol ของเราด้วยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
โอเค ทำนั้นอยู่นานไหมครับ?
ผมประมาณ สอง ปี สิบเอ็ด เดือน ผมจำได้ เกือบๆ สาม ปี ก็บังเอิญว่ามี มี offer มานะครับจากค่าย
อืม
เอ่อ ฝั่ง Post Intermedia ก็คือ Bangkok Post เขาก็มา offer เขาบอกสนใจไปเป็นบรรณาธิการบทความไหม ผมฟัง concept หนังสือเล่มนั้น แล้วก็ฟังสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้นะครับ
อืม
ก็รู้สึกว่า เออ น่าสนใจดี รวมทั้งใน ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวตรงนั้นนะครับ เราก็ เราก็โชคดีได้มีโอกาสเหมือนกัน ก็คือ เอ่อ ทางนิตยสารมติชนสุดสัปดาห์ ต้องบอกว่าในอดีตเนี่ย โอ้โห ดังมากนะครับ เขาก็ให้โอกาส จริงๆไม่ได้ให้โอกาสผมนะ ให้โอกาสอเด บอกว่าอเดสนใจไปเขียนไหม ทีนี้ทางบก.เขาเห็นว่าผมอะสนใจงานด้านพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
เขาถามผมว่าผมสนใจจะไปเขียนไหม
อืม
ก็พี่ป๊อกก็คงรู้คำตอบผมนะ ผม
อือฮึ
อะไรที่ผมได้เรียนรู้ผมก็ทำหมดโดยที่เราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะเขียนอะไร
อืม
เราถนัดอะไรเราก็ไม่รู้
อืม
เนี่ยมันเป็น
อืม
มันเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวที่ผมทำสองงานเนี้ยไปพร้อมๆกัน ซึ่ง
ครับ
เป็นการเติบโตในสายงานอาชีพค่อนข้างเยอะ
ทำกันอยู่กี่ปีแล้วไงต่อครับ
ก็เกือบเกือบสามปีเหมือนกันครับ ประมาณสองปี เพื่อผมจะไม่ผิดประมาณสิบเดือนอะไรประมาณเนี้ยครับ เป็นช่วงเวลาที่ผมสนุกนะ เพราะว่าผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะการเป็นหัวหน้าคน
อืม
ซึ่งมันเป็น skill คนละแบบเลยนะครับ กับการที่เราเป็น one man show ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อ เราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมาก วันหนึ่งก็มีโทรศัพท์มาหาผม พี่โหน่งวงธนงท่านเดิมครับ ที่เป็นเจ้าของอเดกโทรมานะครับ
<chuckles> อืม
เขาถามผมว่า เออ เคน ตอนเนี้ยเป็นไงบ้าง สนใจกลับมาทำสื่อออนไลน์ด้วยกันไหม
อืม
ผมปิ๊งตั้งแต่คำว่าออนไลน์ครับ วันนั้นเป็นวันแรกๆที่ผมรู้สึกแล้วว่าสื่อกำลังจะเปลี่ยน
อืม
กำลังจะถึงยุคที่เจอ
อืม
disruption ครั้งใหญ่ แต่เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะกระโดดเข้าไปทำดีไหม เพราะตอนนั้นต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าสื่อช่วงแรกๆวงการทั้งวงการไม่เชื่อเรื่องออนไลน์นะครับพี่พอเราไม่เชื่อนะครับ
อืม อืม
เราเชื่อว่าเฮ้ยไม่เป็นไปไม่ได้หรอก กระดาษก็ยังมีคุณค่า คนต้องดูทีวี คนที่จะกล้าที่กระโดดไปทำต้องกล้าระดับหนึ่ง ต้องมีความกล้า
อืม อืม
ผมก็ตัดสินใจไม่นานเลยครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมเชื่อในโลกออนไลน์ ก็ตัดสินใจตอบรับพี่โหน่งเลยครับ
อืม
ก็โอเค ก็กลับมา เพราะฉะนั้นก็กลับมาที่ทำงานกับ กับพี่โหน่ง แล้วก็ก่อตั้งสำนักข่าวหนึ่งด้วยกัน ชื่อ The Momentum ทำประมาณ หก เดือน ซึ่งโอ้มันเป็นบทบาทใหม่ของผมเลย ในทางหนึ่งใหม่มากในแง่ของออนไลน์ อีกทางหนึ่งคือผมเป็น อ่า ตำแหน่งเปลี่ยน จากแค่บรรณาธิการบทความ คือดูแค่บทความ ผมเปลี่ยนเป็นบรรณาธิการบริหารครั้งแรก
อืม
ซึ่งบรรณาธิการบริหารนี่มันเป็นตำแหน่งที่ถ้าใน
อืม
ในวงการสิ่งพิมพ์ก็คือใหญ่ที่สุดนะ ในแง่ของคอนเทนต์ ก็เป็นช่วงที่เริ่มเข้าใจความเป็นผู้นำ เริ่มเข้าใจว่า leadership สำคัญยังไง เริ่มเข้าใจโลกธุรกิจ เริ่มเข้าใจโลกอะไรใหม่ๆที่ปกติไม่เคยเข้าใจ
อืม
ก็เป็นบทเรียนที่สนุกมากในรอบ หก เดือนนั้น แต่ว่า หก เดือนมันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งหลายคนอาจจะพอทราบก็คือพี่โหน่งและพี่ปองที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย เขาตัดสินใจที่จะแยกทางกับผู้ถือหุ้นหลัก
อืม
นะครับ ออกมาทำบริษัทของตัวเอง
ครับ
อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของ
อืม
The Standard ในวันนั้นนะครับ และในช่วง
อืม
สอง ปีแรกเนี่ย ผมจะดูข่าวเป็นหลัก แล้วก็ดูในเรื่องของออนไลน์ ในแง่ของ Digital Asset ในแง่ของตัว
อืม
เอ่อ เรียกว่า Social Media Management อันนั้นก็ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มบริหาร แล้วก็เริ่มรายการ The Secret Sauce ขึ้น สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมพยายามถอดรหัสความสำเร็จของคน
อือฮึ อือฮึ
ของธุรกิจ ของแบรนด์นะครับออกมาเพื่อทำให้คนเนี่ยเอาไปปรับใช้
อืม
พอเราทำจุดตรงนั้นมาเนี่ย พี่บิ๊กภูมิชัยบุญสินสุข ซึ่งตอนนี้เป็น Creative Director ของเราเนี่ย ท่านก็สนใจทำ podcast ตอนนั้น podcast ยังไม่มีคนรู้จักเลยครับว่ามันคืออะไรในประเทศก็เดินมาบอกผมว่า
อืม อืม
โอเค The Standard จะมี The Standard Podcast เพราะฉะนั้นในฐานะที่เคนเป็นบก.เคนต้องมีรายการของตัวเองแล้วแหละ สักรายการ
อืม
เขาก็ให้การบ้านผมไปคิดว่าให้ผมทำอะไร ผมก็ทำในสิ่งที่ผมชอบนั่นแหละ คือการทำเรื่องถอดรหัสความสำเร็จอะ ผมชอบแบบเนี้ย ได้เป็นจุดเริ่มต้นครับ
อืมนั่นถือว่ามาไกลมาก ๆ นะครับ แต่ขอย้อนกลับไปตอนแรก ๆ ตอนเริ่มก่อนที่เคนบอกว่า ตอนนั้นคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของ
ใช่
โลกออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อ เล่าตอนเริ่ม The Standard หน่อยได้ไหม ใหม่ ๆ คือแบบ เช่นแบบเปิดปุ๊บ ลูกค้าเข้าเต็มเลยไหม หรือมันก็ยังเป็นแบบว่าช่วงที่แบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ครับ
มากันถูกทางไหม หรือว่าจริง ๆ คือแบบว่าคิดผิดวะ อะไรเงี้ย
เอ่อ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ผมใช้คำว่าไม่ ไม่ประสบความสำเร็จเลยครับ ช่วงแรก ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
เหรอ
ใช่ครับ คือ
ขนาดนั้นเลย
มีจุดที่ล้มเหลวอยู่ สอง อย่างที่ผมคิดว่ามันหนัก หนักมากสำหรับตัวผมนะครับ แล้วก็องค์กร
ครับ
เอ่อ ผมอาจจะไม่ได้เล่ารายละเอียด แต่ว่ามีดราม่าบางอย่างเกิดขึ้นที่คนอาจจะเข้าใจเราผิดด้วย
อืม
แล้วเราอาจจะไร้เดียงสาเกินไปในเชิงการเมืองนะครับ
อืม
เอ่อ โดนถล่มครับ ไอ้คำว่าทัวร์ลงเนี่ยผมมาก่อนการนะ ผมโดนถล่มเละเลยครับ วันที่ยังไม่ได้ก่อตั้งเลยครับ
เหรอ
ยังไม่ได้เริ่มเปิดตัวเลย ผมเปิดตัววันที่ ห้า เดือน หก ปี สองพันสิบเจ็ด
อืม
ผมเนี่ยจำได้ว่าเราก็ทำการโปรโมทว่าเราจะมีสำนักข่าวใหม่นะ อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาถล่มโดยการที่เขาไปตั้งเพจ อ่า ก๊อปปี้ ผมอะครับ แล้วใช้ชื่อว่า Double Standard
อ๋อ
ก็คือ สองมาตรฐาน ก็คือแสดงให้เห็นว่าสำนักข่าวนี้ไม่มีมาตรฐาน แล้วก็โจมตีคอนเทนต์ของผมทุกคอนเทนต์ที่ผมทำ เป็น เป็นอย่างนั้นเลยคือ
อืม
คือผมจำได้ว่าช่วงแรกเนี่ยมีคนกดไลค์อยู่ ห้าหก คนต่อโพสต์นะครับ น้อยมากครับ
อืม
ผมเคยไลฟ์อยู่ครั้งหนึ่งจำได้น้องผมเป็นไลฟ์นะครับ เอ่อ มีนักกีฬาไทยคนหนึ่งกลับมา ผมก็บอกไปไลฟ์เลย
อืม
คนอยากดูแน่ คนนี้ได้เหรียญทองกลับมา มีคนดูไลฟ์ ไลฟ์นั้นอยู่ เก้า คน หนึ่งในนั้นคือผม
โอ้โฮ
แล้วผมคิดว่าอีกหลายคนคือพนักงานบริษัทผมที่ช่วยดู
<chuckles> อืม
<laughs> มันเหมือนกับคุณไม่สามารถทำธุรกิจอะไรได้ เพราะว่าคนรู้สึกว่าก็จะด่าแบรนด์นี้ตลอดเวลาช่วงนั้นก็หนักมากนะครับ
อืม
ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่านั่นคือดราม่าหรือว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของผม ตั้งแต่ผมทำ The Standard มา นั่นคือเรื่องแรกที่
อืม
ที่หนักมากในช่วงเริ่มต้น อันเรื่องที่สองคือเรื่องธุรกิจครับ ธุรกิจหลายคนไม่ค่อยทราบ ผมจำได้ว่าเดือนที่สองครับ เรามีรายได้เข้าบริษัทเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่น บาท ต่อเดือน
ใช่ ต่อเดือนครับ เพราะว่า หนึ่ง ผลงานเราก็ยังไม่ดีคุณภาพข่าวก็ยังไม่ได้ลงตัวมากใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
ในขณะเดียวกันก็
อืม
ลูกค้าก็ไม่เข้าใจเรา เขารู้สึกว่า
อืม
หนึ่ง ครับ ออนไลน์เป็นใหม่มากในตอนนั้น สอง ออนไลน์ในตอนนั้นถ้าจะทำเนี่ย
อืม
ต้องทำออนไลน์ที่มีเรตติ้ง เช่นผมเข้าไปคุยเอเจนซี่คุยกับลูกค้า คำถามแรกเขาถาม มียอดคนดูเท่าไหร่ครับ มีคนตามเท่าไหร่ follower เท่าไหร่ ผมบอกมีประมาณ
อืม
ห้าหกหมื่น ครับ โอ้ ไปทำมาปั๊มไม่ถึงล้านเดี๋ยวค่อยคุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยครับที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจเลยในช่วงแรกๆ
ครับ อืม
ผมใช้คำว่ามันคือช่วงเวลาที่เราล้มลุกคลุกคลานหนักที่สุดของ The Standard
อืม
ในตอนนั้น
อะไรเป็นตัวทำให้เราตัดสินใจว่า เฮ้ย เราควรจะต้องไปต่อ
ผมคิดว่ามีสองอย่างครับ อย่างที่หนึ่งก็คือ
อืม
เรามี เรามี vision ที่ใหญ่มาก ผมเขียนเลยครับว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงสังคมเชิงบวก
อืม
ไม่มีคนที่ทำสำนักข่าวแบบที่ข่าวแบบจริงจังด้วย มี trust แล้วก็มี creativity รวมกันสองอย่าง ไม่ค่อยมี ผมเลยรู้สึกว่า
อืม
เออ เรา เราอยากลองทำดู เราไม่ได้ เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเก่งมาจากไหน แต่เราเชื่อว่าเราทำได้ ดังนั้นมันมี vision ที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วเราก็เชื่อว่าสื่อมีอิทธิพลต่อสังคมสูงมาก ผมเชื่อว่าสื่อสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้ เปลี่ยนความคิดคนได้ เพราะผมก็เคยถูกเปลี่ยนความคิดมาจากนิตยสาร A Day ไงครับ ฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะทำให้เขาได้เห็น เราอยากพิสูจน์ตัวเอง
อืม
เห็นว่าเรามาดีนะ เราเจตนาดีนะ คุณด่าเราได้ คุณติเราได้ แต่ว่าขอให้เราไปพร้อมๆกันได้ไหม
อืม
ไปพร้อมๆกับคนอ่านได้ไหม อันนั้นคืออันแรกที่เราก็มีกำลังใจขึ้นนะครับว่าต้องพิสูจน์ตัวเอง
อืม อืม
อันที่สองผมว่ามันคือทีมงานครับ
อืม
คือตอนนั้นในฐานะเราเป็นผู้นำทีมระดับหนึ่งนะครับ ผมมองไปที่หน้าน้องๆแต่ละคนเนี่ย แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ ทำไมเขาต้องมาเจอแบบนี้วะ เราก็รู้สึกว่าเราเป็นหัวเรือใหญ่ เราควรจะมีหน้าที่อย่างหนึ่งในการพาทีมงานทั้งหมดเนี้ยผ่านมรสุมนี้ให้ได้ สองสาม อย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้
อืม
ผมมีกำลังใจและผมรู้สึกว่า เออ
อืม
ลองดูหน่อย ให้ผลงานพิสูจน์ เดี๋ยวมันจะเห็น ผมเชื่อว่ามีคนเห็นคุณค่า ลูกค้าจะเห็นคุณค่า
แล้วนี่พี่ว่ามันก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูคลิปนี้อยู่เหมือนกันนะ ประมาณสักหนึ่งนาทีที่เคนพูดเมื่อสักครู่นี้ครับว่าเฮ้ยแบบกว่าจะมีวันนี้ได้อะ เออเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะ โอเค
ครับ
ทีนี้พี่จะขอถามอีกนิดนึงนะ ก็คือว่าเราบริหารพวกเงินยังไง เพราะรายได้เราก็เข้ามาแค่ห้าหมื่นเอง <laughs> คือมัน
<laughs>
คือตอนนั้นเราบริหารเงินยังไงครับ
ครับ เอ่อ ก็ผมว่าหลักการก็คือ หนึ่ง เราต้องยอม ใช้คำว่ามองในสิ่งที่เราคิดว่ามันไปต่อไม่ได้นะครับตอนแรกเนี่ยเราทำแมกกาซีนด้วยครับ
อืม
เราก็ตัดสินใจหยุดมัน อันนี้ธุรกิจจ๋าๆเลยนะครับ เราต้องมองว่าธุรกิจไหนมันไปต่อได้
อืมครับ อืม
ธุรกิจไหนไปต่อไม่ได้ ผมก็มองเลยว่า
อืม
มองกับพี่ๆนะว่าสิ่งพิมพ์ไปต่อไม่ได้ละ เลิกเถอะครับ ทำไปก็มีแต่เลือดออก
อืม
เราก็ตัดสินใจที่จะเลิก อันนั้นคืออันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น คอส ต่างๆก็จะเริ่มลดลง เราก็เริ่มลด คอส อื่นๆที่คิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ที่ใช้มากเกินไป แต่ผมว่าอันนั้นมันเป็นเกมรับ คือทำให้ตายเนี่ยมันไม่ได้ช่วย มันทำให้แค่เราประคองลมหายใจเราไปต่อ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเกมรุก ก็คือคอนเทนต์
อืม
ผมก็เพิ่มคุณภาพของงาน คือพยายามใช้คำว่าทำให้มันโดนนะครับ เอา feedback คนมา ช่วงแรกๆที่ผมดูใกล้ชิดเนี่ย ผมดูตัวเลขทุกวันว่ายอดไหนดีไม่ดี ไม่ดีเพราะอะไร ดีเพราะอะไร
อืม
สุดท้ายครับผมทำไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
คอนเทนต์มันก็เริ่มดีขึ้น กลุ่มคนอ่านเริ่มเจอเรา เราก็เริ่มเจอคนที่ใช่ของเรา มันคือกลุ่มคนที่อยากพัฒนาตัวเอง
อืม
ผมจำได้ว่าผ่านไปประมาณปีเกือบสองปีอ่ะ มันถึงจะเริ่มมีลูกค้าที่เข้าใจเรา และเริ่มเดินเข้ามาหา
อืม
แล้วเริ่มมาพูดคุยกับเราว่ามีอะไรที่เขาจะสามารถทำให้เขาเนี่ยยอดขายเขาดีขึ้น อันที่สองก็คือ เอ่อ
อืม
Product เท่านั้นครับ Product จะเป็นตัวนำครับ ต่อให้ธุรกิจโมเดลคุณดีแค่ไหน
อืม
ถ้า Product คุณไม่ดี มันก็ไม่มีลูกค้าอยู่ดี ฉะนั้นเราพัฒนา
อือฮึ
Product โดยที่ เอ่อ feedback จากลูกค้าตลอดเวลา แต่ว่ามันก็ยังไม่มี Product Champion ครับพี่พอ คือ
อืม
มันยังไม่มีตัวเด็ด ยังไม่มีเพลงฮิตที่จะทำให้เราแบบโอ้โห
อืม อืม
ดังระเบิดได้เลยนะครับ จนกระทั่งเราไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้ The Standard แข็งแรงมาก
อืม
ในระยะหลังๆ ก็คือ podcast ครับ
อืม
คือ คือคนส่วนใหญ่รู้จัก The Standard รู้จักจาก podcast เยอะนะครับ แล้วก็เป็นแฟนๆ
อืม
ค่อนข้างเยอะ คือมันเป็นสื่อใหม่ มันคือ Modern Radio ใช่ไหมครับ
อืม
เราเชื่อว่ามันคืออนาคต เราเชื่อว่าอนาคตคนเนี่ยจะไม่มีเวลานะครับ
อืม
มานั่งดูคลิประหว่างเขาขับรถ เขาอยากฟังอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเขา เราก็เลยตัดสินใจลงทุนใน podcast อย่างจริงจัง ลูกค้า podcast ผ่านไปปีนึงยังไม่มีสักคนเลยครับ แต่เราเชื่ออย่างหนึ่งสิ่งที่อันนี้ถ้าจะบอกคนที่ทำ product หรือทำอะไร ถ้าอย่างหนึ่งที่ เอ๊ะ รู้ได้ไงว่ามาถูกทางเนี่ย คนเขาเริ่มบอกต่อ นั่นแหละคุณมาถูกทาง
อืม
แต่คุณต้องพัฒนาต่อนะ
อืม
อย่าหยุด
อือฮึ
เราก็เริ่มรู้สึกว่า podcast เนี่ย มันใช่ หนึ่ง มันใช่เพราะอะไร มันต่างจากสื่ออื่นๆระดับหนึ่ง มันยังไม่ค่อยมีคนทำ คือผู้เล่นมันน้อย สอง มันตอบโจทย์
อืม
pain point มากกับคนเมือง สาม มันใหม่มากสำหรับ marketing สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยทำให้ทั้งหมดองคาพยพเนี่ย product มันดีขึ้นแล้วก็คนรู้จักมากขึ้น
อือฮึ
เราพิสูจน์ตัวเองได้มากขึ้น
อืม อืม
เสียงวิจารณ์เราลบๆในช่วงแรกๆมันก็เริ่มหายไป เพราะผลงานมันดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ลูกค้าก็เริ่มไว้ใจ พอเริ่มไว้ใจก็เริ่มมีหนึ่งก็เริ่มมีสอง มีสองก็มีสี่ มีสี่ก็มีแปด มันก็ทวีคูณไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็มาถึงจุดผมว่ามันมีจุดหนึ่งเป็นจุดเปลี่ยนขออนุญาตเล่าสั้นๆนะ
ครับ
ก็คือ The Standard Debate คือตอนนั้นมันเป็นการเลือกตั้งปีหก
อืม
หกสอง ใช่ไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ครั้งแรกในรอบเจ็ดปีอะไรแบบนั้นนะ ก็เอ่อ
อืม
เราก็ตั้งใจ เพราะผมรู้ว่านี่คือ
อืม
ฤดูการเก็บเกี่ยวของผม นี่คือ High Season
อืม
ถ้าผมทำได้ดี
ครับ
จะมีคนรู้จักผมเยอะมาก
อืม
เราก็ตั้งใจทำดีเบตมาก
ครับ
แล้วจำได้ว่าดีเบตนั้นเป็นดีเบตที่คนพูดถึงเยอะมาก ขึ้นอันดับหนึ่ง
อืม
เทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งของโลกอะครับ นั่นอาจจะเป็นจุดที่ทำ ผมคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ แล้วก็ทำให้อุปสรรคที่เราเคยเจอมาเนี่ย มันเริ่มที่จะคลี่คลายขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นเรื่องฐานะทางการเงินก็ ก็โอเคขึ้น แล้วก็พัฒนาขึ้นตามลำดับ โดยที่แข็งแกร่งขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ครับผม จากวันนั้นที่แบบ โอ้โฮ คน doubt มีคอมเมนต์เชิงลบ รายได้ก็น้อยนะ ขอตอนนี้ได้ไหม อัปเดตล่าสุดเลยแล้วกันนะ อัปเดตวันนี้นะ
ครับ ครับ
ในเครือ The Standard ทั้งหมดตอนนี้เนี่ย ถ้าในแง่ของคนติดตามแล้วกันนะ คิดว่าประมาณสักเท่าไหร่ครับ กี่ล้านคน
รวมๆกันก็น่าจะประมาณ ห้า ล้าน อันนี้ยังไม่รวมพวก
อืม
Instagram หรือว่า Twitter ที่ก็หลายแสนอยู่ ก็ประมาณ ห้า ล้านนิดๆนะ ผมคิดว่าประมาณนี้ครับ อันนี้คือ follower ที่
อืม
ที่อยู่กับเราในทุกๆวันครับ
ก็ ก็มาไกลจากวันที่มีไลฟ์แค่เก้าคนเยอะนะครับ <laughs> โอเค
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้พนักงานกี่คนครับผม
ตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ยอดขายเท่าไหร่บอกได้ไหม
ก็รายได้ปีที่ผ่านมาเปิดเผยได้ครับ เพราะว่ามันก็อยู่ในสาธารณะอยู่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านประมาณนี้ครับ
อืม
นี่คือรายได้ล่าสุด
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ครับ
จาก จาก ห้าหมื่น ต่อเดือน
<laughs> ปี ปีแรกติดลบนะครับ ปีแรกติดลบรายได้ติด
ลบเนอะคิดว่าอะไรเป็นคุณสมบัติที่ดีของเคนแล้วกัน
อ่า ก็จะเขินนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม ผมว่าผมเป็น super learner
อืม
ผมชอบเรียนรู้มากครับ ผมเป็นคนที่มี
อืม
growth mindset ตลอดเวลาครับ โดยที่ผมรู้ตัวเองเลยว่าผมชอบเรียนรู้มาก
อือฮึ
ชอบที่จะได้เจออะไรใหม่ๆ
ครับ
รวมทั้งผมชอบที่ได้เจอเรื่องที่ผมไม่คาดคิดว่าจะได้เจอ เช่น ผมได้คุยกับน้องๆที่ทำงานอยู่หน้างาน ผมไปเจอกับชาวบ้าน บ้านๆเลยนะครับ เขาก็สอนผมหลายอย่าง คือถ้าเกิดเราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้เนี่ย มันมีอะไรให้เราได้เรียนรู้เต็มไปหมดเลยครับ
อืม
แล้วก็อันที่สองก็ อันนี้ส่วนตัวผมเป็นคนมองโลกแง่บวกมาก <chuckles>
อืม
ผมเป็นพวก can do attitude อะ ผมมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้
อืม
ผมว่าไอ้ mindset แบบเนี้ยมันเป็น mindset ที่สำคัญมากที่ทำให้สำนักข่าวเกิดใหม่ The Standard หรือ The Secret Sauce เนี่ยได้โอกาสใหม่ๆเยอะ เพราะว่าเรามี attitude ตรงนี้สูงมาก ก็คิดว่าเป็นสองอย่างนี้ที่อาจจะลองแชร์ให้ดูแล้วกันนะครับ
อืม ดีมากเลยนะผมว่าถ้าจริงๆคนมีสองอย่างนี้นะแบบเป็น super learner รักการเรียนรู้ตลอดเวลาเนาะอันที่สองคือเฮ้ย
อืม
can do อ่ะฉันฉันทำได้ทุกอย่างทุกอย่างเป็นไปได้แค่นี้ผมว่าชีวิตก็ยอดเยี่ยมแล้วครับขอคำถามสุดท้ายของ
ครับ อืม
อี พี นี้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเรามีต่อ
ครับ
อี พี หน้านะเป็นคำถาม exclusive ประจำรายการเนาะหนึ่งในนั้นคือสำหรับเคนแล้วเนี่ยเงินคืออะไรครับ
โอ้ โอเค คำถามที่ดีมากครับ เอางี้กันก่อนที่จะตอบว่าเงินคืออะไรนะ ผม ตอนที่ผมทำงานเป็นนักเขียนหรือว่าเป็นเภสัชแรกๆ ห้า ปีแรกเนี่ย ผมเป็นคนที่ Anti ทุนนิยมมากนะ
อืม
อันนี้ อันนี้ผมไม่ค่อยเล่าให้ใครฟัง แต่เพื่อนๆจะรู้นะครับว่าผมรู้สึกว่าเงินเนี่ยจะทำให้เราอะเบี่ยงเบนเป้าหมายชีวิตตัวเอง
อือฮึ อืม
ตอนนั้นนะผมคิดอย่างนั้น
ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกผมเลยเลือกงานก่อน ผมไม่ได้เลือกเงินก่อน แต่มารู้ตอนหลังก็คือผมไร้เดียงสานั่นแหละ
อืม
มันมีคนหลายคนที่เขาไม่มีโอกาส ผม ผมไม่เข้าใจปัญหาโครงสร้างเอาว่ากันตามตรง
อืม
แต่ถ้าให้ตอบตอนนี้ว่าเงินคืออะไร สำหรับผมเนี่ย เงินสำหรับผมคือเครื่องมือ คือเป็นแค่ transmitter ครับ เป็นตัวกลาง ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น แต่มันไม่ใช่ทุกอย่าง
อืม
ยกตัวอย่างเช่น อะ ในเลเวลแรกที่ผมเริ่มต้นทำงานนะครับ เรามีเงินเราต้องการอะไร ผมก็ต้องการมีสิ่งที่ผมไม่เคยมี เช่นรถ ผมอยากมีบ้าน อ่ะ ใช่ไหม เพื่อทำให้เรามีที่อยู่อาศัย ผมอยากมีเงินในการใช้จ่ายชีวิตที่ดีให้กับครอบครัวของผม ผมมองเงินเป็นแค่ตรงนั้นเลยครับ ผมแค่ตรงนั้น
ครับผม
ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากได้ก็คืออิสรภาพทางการเงิน
อืม อืม
นั่นเป็นสาเหตุที่หลังๆผมก็เลยเริ่มสนใจเรื่องการลงทุน
อืม
แต่อาจจะสนใจต่างจากคนอื่น
ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้เป็นนักลงทุนจ๋าแบบนั้น แต่ผมลงทุนเพราะผมมองเงินเป็นแค่เครื่องมือหนึ่ง
ครับ
มันไม่ใช่ทุกอย่าง มันไม่ใช่เป้าหมาย เงินคือระหว่างทาง ถ้าเรามองตรงนี้ออก
อืม
เราจะรู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไร ผมเลยพูดตั้งแต่แรกว่าตอนที่ผมทำงาน ผมอยากทำงานให้ดีงานคือเป้าหมายแรก
อืม
เงินคือเป้าหมายรอง สอง ค่อยมาถามเรื่องเงินว่า เอ้ย แล้วผลตอบแทนเป็นยังไง โอเคหรือเปล่า
อือฮึ
ถ้ามันโอเค
ครับผม
หรือว่าถ้ามันไม่โอเค แต่ว่าอันแรกดีกว่า ผมก็เลือกที่จะทำ ถ้าคนมองผิดจุดตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็คนที่สับสนระหว่างสองอย่างนี้
อืม
ผมว่าน่าเสียดายนะครับ ไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่น่าเสียดาย
อืม
คุณอาจจะพลาดอะไรดีๆในชีวิตไปเยอะเลยครับ
อืม ต้องบอกว่าคุยกับเคนมานี่ต้องบอกว่าได้ความรู้เยอะมากนะ คำถามเรายังมีเหลืออีกเยอะเลยนะ แต่อาจจะต้องขอติดไว้
<chuckles>
อี พี หน้า อี พีนี้ขอลาก่อนละกัน
ครับ
ขอสวัสดีไว้ก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ นี่แค่ อี พี แรกเท่านั้นนะครับ กับคุณเคนนครินทร์และ The Exclusive Talk นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็กดไลค์ให้เราหน่อยนะ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนดูได้นะครับ ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาต่อกันกับคุณเคนนครินทร์แล้วไว้เจอกันครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โฮ คำถามใหญ่มากนะครับ จริง ๆสื่อหน้าที่หลัก
อืม
ๆ คือกระจกสะท้อนสังคม
เคยเจอพวกแบบอิทธิพลหรืออำนาจมืดอะไรบ้างไหม
ผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงนะครับ เราต้องยอมรับ
เคนลงทุนยังไงบ้างครับ
ส่วนหนึ่งผมก็เก็บส่วนตัว บางส่วนก็แอบเอาไปซิ่ง crypto เล็กน้อย พ่อผมเนี่ยเป็น trader ครับ ตอนที่พ่อเปิดให้ดูเงินมันขึ้นประมาณสองสาม
อืม
เท่าอะครับ พ่อก็เลยเป็นเหมือน Personal Trader ส่วนตัวให้ผม
อืม